สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ลำเพลิน Official นะครับ อ่าพี่น้อง นี่นะครับโอ้ยหอดฤดูทำหน้าครับ อ่า ทำหน้าวานเก่าวานน้ำครับพี่น้องขาดไถดำหน้าครับทำหน้า คนโอ้ยเขียวเขาอุ้มลุมอุ้มลุมอันนี้ไม่เป็นเขานั่นตัวนี้ เขารถจอดตัวนี้เป็นคลองเป็นคลองนี่นี่ เห็นไหม รถดำไหมพี่น้องมันเป็นคลองไหมครับ ช่อสั่งที่ตาแดงว่าครับมือนี้ครับทงหน้าในเขตนี่บ่มีหมู่บ้านเลยครับรัศมีหากิโลเลยครับพี่น้อง อืม ไม่มีนะครับมีมีแต่ฟาร์มครับ
สวนทุเรียน
มีแต่สวนทุเรียนกับฟาร์มนะครับฟาร์มไก่ครับเปิดมาด่างมาแล้วไม่ไก่ฟังพี่น้องนั่นฟาร์มไก่ครับ อันนี้สวนทุเรียนนะครับ อ๋ออนาคตนี่ไม่ต้องห่วงเลย พี่น้องนี่จะสวนทุเรียนครับ
ไม่ หลายปีอยู่
ปลูกทุเรียนเนี่ยเป็นยังคือต้องเอาดิ
ห้าปี
ปลูกทั้ง ทั้งอันนี้
ก็ปลูกสูงๆได้
นะ มันเป็นยังไง
บ่
พี่น้องไม่ไผ่หัวครับปลูก
เขาเขาเขาใส่ปุ๋ยใส่หยังนำมั้ง
ปลูกทุเรียนทำไมต้อง ต้องกอง อืม
มันกองมันแบบกองดิน
เอานะครับพอมาถึงทางโค้งแล้วนะครับทางโค้งแล้วเราก็เลี้ยวเลี้ยว
ใช่
เลี้ยวขวาดินี่
ตัวนี้เลย
พี่น้อง
เลี้ยวขวา
โอ้โหไอ้โอ้โหบอก
ถึงสวนทุเรียนเราก็เลี้ยวขวาครับพี่น้องอ่า
โอ้นี่ก็สวนทุเรียนเลย
แหมหมูรัศมีนี่มีแต่ปลาทั้งนั้นเป็น
เอ้ย
จัดไป
โคกด้วยเลย
เก็บเห็ดเก็บเห็ดเลยภาพเดี๋ยวภาพไปเก็บเห็ดพี่น้อง
โคก
เออเออเออ
โอ้ยดีครับ
คืออยู่ดิสิ
นี่นี่เหรอลุงผาขาเจ้าไปเลย เออ
ยังเซอร์เวย์ครับ
ไม่ต้องเซอร์เวย์ไม่มีประโยชน์นี่นี่เลี้ยวขวาเข้าไปนี่เลย
ไปเรื่องของเรื่องไปกินก๋วยเตี๋ยวอยู่เขา
อ๋อ
กินแล้วก๋วยเตี๋ยวอยู่เลย
มีไหม
ฮะ
กระตาเลยเอากระตายางเขาโคกเลยในน้อยกินแท้
ผู้ได้แต่ล่างรถแต่เศร้าเลยซับพ่อไปดูดินไส้เอาตัวเนี่ย
ที่ไส้บ่
ดินไส้ติดแล้ว
อ้าวพี่น้อง กินแล้วขั้นหนึ่งพอนะ โอ้ไปได้หักแท้เนี่ย
บ่ลง ไม่ต้อง
เฮ้ย นี่พี่น้อง ในใหม่หนึ่งยางเชีย เปิดค่อยๆเปิดเบิร์ดได้เฮ็ดแท้ๆเนี่ยโครงการครับพี่น้อง เอ่อโครงการ ตำบลวังด่านครับโอ้โครงการถนนเฮ็ดถนนตัวนี้ แต่ว่านี่ที่เนี่ยเป็นป่าครับ มีแท้ๆเฮ็ดอ่ะ เห็นปะ ได้หละมาเขาอยู่ ยัง ที่ล้วงอะครับเนี่ยยังหาเฮ็ดกันครับ โอ้ย สวรรค์เศรษฐีทุเรียนนะโอ้อดีตปลูกทุเรียนน้อยๆเนาะง่ายหน่อย นี่ นี่กำลังปลูกพี่น้อง ต้นที่รอดแหล่ว่ารอดแหล่ต้นรอดก็มี ครับ เออ บรรยากาศครับ โอ้ ปลูกทุเรียนนี่ต้องเอา เอาดินมากองไว้เราก็ปลูกครับ มันจังหลอด สวนทุเรียนพี่น้องสวรรค์มันเศรษฐีครับ กับปลาอยู่ข้าบาด เอา อ่ะพวกก็สิว่ามันปลาเห็ดกันดิ สร้างตาแดงมือนี่แหละครับจะเปิดพ่อตาแดงมาจานมอนมานี่มีแต่จานแบ่งนี่ บอกจานแบ่งเงาะจานแบ่งเลยเงาะจานแบ่งอัดเลยเฮิมเฮิมเฮิมเอาเอาลองมึงดูซอสสร้างสามเปียดอ่ะ
ยันตะกระดาษขาดแล้ว
โอ้ย อาจารย์ขาดเอาไปเฮี้ยนผลเลยเว้ย
ถึกฝนเลย
แม่งปลาอยู่คา
ถึกฝนหนักแห้งไป
โอ้โหห้องน้ำของเราวันนี้ <laughs> พี่น้อง
จากโคก
ปลาอยู่คาจะ
เขาไปหาเก็บเห็ดอยู่ข้าพอดีเลยเฮ้ยเนาะคือเนี่ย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  เนี่ย นี่เห็ดอยู่ข้าเนาะโอ้ยพี่น้อง
อ๋อแอดมินที่อย่างไรแอดมินนะ
เกี่ยวผ้าไปเก็บเห็ดอยู่ข้าครับ
โอ้มีแอดมินที่ตื่นเช้า
โอ้ยนอนน้ำทางมามานอนน้ำรถอีกว่าเรา
นี่โบกโบกครับ
เอา
โอ้กูได้ปูกูระบาดเนี่ย
ไอ้ผูกงูนอนเนาะแบบนี้เนาะ
นี่จะ
เอา
สามารถแบบเหลี่ยมๆ
ผมพกอยู่ข้าว โอ้โห
เนี่ยหน่อยใช่
เอาเนี่ยคือยังละงานท่าน
เรียบร้อยบ่
บ่ เอ๊ะพี่น้อง
จันสนะ
อ่ะครับผมไปเซอร์เวย์กันครับพี่น้อง ผมก็จะจอดอยู่นี่ละ เอาหัวเกียงวะ อืมเกียงของก็บ้านไปเถอะ
ตลาด เบียร์โซโล่ โซโล่
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบเปิดลงมาดูทางด้วย อือหือกินขี่ไก่ อือพี่น้อง สถานที่ เออ เอา ทีมวิธีเฮาก็ เริ่มทำการทำงานแล้วครับแม่ พี่น้องยังเอเล่เลยครับ เอา อะไรอะไรอะ อะไรน่ะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บเห็ดกันนะ ไม่ พี่น้อง ขั้นนี้สิไปดึงขั้นนั้นติเนี่ย เอา เออ รถเครื่องปั่น เออ จำมับพี่น้อง เอาพี่น้องขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชม ชมแล้วกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า